โอเคครับเรามาต่อกันเลยนะฮะหลังจากที่อ่ะคุณตนครับเดี๋ยวน้ำผมหมดฮะ <laughs> อย่าเพิ่งรับประทานตรงนี้หลังจากที่เราดูไปแล้วนะครับว่าการปะทุอ่าการจุดเดือดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างต่อไปเราจะไปดูกันครับว่าถ้าเกิดน้ำอยู่ใกล้ๆกับสิ่งร้อนหรือเรียกว่าลาวานั้นจะเกิดอย่างไรโดยทดลองกันนี้ครับผมใช้เหมือนเดิมฮะแก้วซึ่งแก้วไปล้างแล้วนะครับนมก็เททิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับแก้วกับหลอด แล้วก็น้ำนะครับเราก็ใช้น้ำธรรมดาอ่ะคุณตนซิบซิบอะไรกันครับผม ซุบซิบอะไรฮะเอามาครับผมมา คุณทำอะไรฮะ ผมรู้คุณดีคุณซุบซิบไม่เสียงไม่ไม่เบาพอนะฮะ ผมได้ยินคุณหมดโอเคครับวิธีการนะครับก่อนอื่นนะครับคุณต้องเอาน้ำมานะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ต้องลอกฉลากออกไหมฮะเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมน้ำสิงนะฮะน้ำสิงนะครับแต่เขาไม่ได้จ่ายผมนะฮะน้ำสิง จะไปเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับผม ก่อนอื่นเปิดฝานะครับผม พูดมากแล้วเกิดอาการคอแห้งก็ต้องกินครับ ใส่น้ำลงไปครับในปริมาณหนึ่งครับอย่าใส่มากครับ เปลืองเปลืองน้ำฮะต้องใส่ปริมาณ การทดลองพอนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็เปรียบเสมือนว่าถ้าสมมติน้ำตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆของร้อนจุดเดือดนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นวิธีการเหมือนเดิมครับคือเป่า ใส่ลงไปในน้ำครับผมพร้อมนะฮะ พร้อมดูใกล้ๆกันเลยนะครับเอาแบบ Full เอช ดี นะฮะ เอากล้องมันใกล้ไปครับ เอาห่างหน่อยก็ได้แหมจะไม่เห็นอะไรกันเลยทีเดียวพร้อมนะฮะ one two three อ่าหวังว่าจะพอกันแล้วนะครับผมเริ่มปวดกรามกันแล้วนะฮะเป่ากันเยอะจริงๆครับผม โอเคครับหลังจากที่ทำการทดลองทั้งสามสิ่งนี้ไปนะครับทั้งอ่าน้ำอัดลมนะครับการปะทุของน้ำอัดลมก็เปรียบเสมือน ก็เปรียบเสมือน การที่ของที่อยู่ใต้นะครับแมกมานะฮะลาวาอะไรพวกนี้ปะทุออกเกิดขึ้นมานะครับอย่างที่สองก็คือเป็นอ่าลาวาแมกมานะครับ เดือดขึ้นมาและอย่างที่สามนะครับก็คือน้ำเมื่ออยู่ใกล้ ร้อนใกล้ความร้อนนะครับก็เกิดอาการเดือดขึ้นมานี่คือผลสรุปทั้งหมดครับผมหวังว่าไว้เจอกันใหม่โชคดีในคลิปหน้าคลิปนี้อะไรครับเนี่ย โอ้ เกือบเท่เลย อะไรกันครับเนี่ยโอเคครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ หายแล้วพร้อมนะฮะ แมทฮอตนะครับ อ้าวน้องเดินสิ อย่ากลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น เอ้า อะไรกันครับเนี่ย รีบเดินอะไรกันจัดเนี่ยเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณผู้ชมอย่าตื่นตัวอย่าตื่นตระหนกนี่คือเป็นกระต่ายตื่นตูมนะครับผมที่ตื่นกลัวนี่ครับคุณต้องดูใจดีสู้เสือไว้ครับผม ลองมาใส่ไหมครับผมนั่นนะ อยากดูคุณก็มาทำสิ พร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับมันไม่สู้ซ่าครับผมเรียบร้อยครับการทดนี้ ผลสรุปคือ ผลสรุปได้เลยนะฮะอย่าหัวเราะครับ ผลสรุปคลิปนี้นะครับนั่นก็คือเฟลนะครับผมไม่สู้ซ่านะครับน้ำลายก็ไหลด้วยฮะ ตัดตัดตรงนี้ไปหน่อยนะน้ำลาย ก็คือเฟลนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับอย่าหาทำนะครับผมโอเคเจอกันใหม่ชาติหน้าเจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อชาติต้องการลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ๋อมาจะเร็วแค่